ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาตามหามุซันระดับ Secret ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาดูกันว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้มูซันมาหรือเปล่า ไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับ ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาตามหามูซันกันนะครับทุกคนครับเขาจะเป็นประตูตัวนี้นะครับนี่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 เป็นประตูนี้นะครับสามประตูนี้นะจะมีโอกาสได้มูซันนะฮะทุกคนครับแน่นอนว่านะครับเราเนี่ยต้องไปตามหาประตูก่อนนะนี่เราต้องลง Infinity นะฮะเห็นไหมเราก็จะได้ประตูมานะครับเป็น Demon Potion นะคือมีโอกาส drop ระดับ rare แล้วก็ระดับ epic นะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนเผื่อแบบบางคนแบบพี่พี่อธิบายอะไรผมไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับถ้าน้องๆมีประตูระดับ rare นะครับพอน้องๆเล่นน้องๆมีโอกาสได้ระดับประตู epic พอเล่น epic เสร็จปั๊บน้องๆจะมีโอกาสได้ระดับ legendary นั่นเองพอน้องๆได้ legendary นะครับน้องๆก็มีโอกาสได้ระดับ mythic อ่าทุกคนครับมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งระดับ mythic นะครับจะมีโอกาสได้ประตู Secret นั่นเองนะครับซึ่งคือมูซันนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าเราได้ประตู Secret นะครับทุกคนครับเราจะได้ตัวมูซันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมมี Demon Potion ระดับ mythic อยู่ หก อันแน่นอนว่าผมว่ามัน มันน่าจะไม่พอนะฮะเพราะว่า ผมเห็นในกลุ่มแล้วก็คนน้องๆนะฮะบอกว่า พี่มันได้ยากมากเลยนะผมว่าพี่เก็บสัก สิบ ยี่สิบ ดีไหมผมคิดว่า ยี่สิบ มันมันเยอะไปเอาสัก สิบ แล้วกันนะฮะคลิปนี้ที่ความที่ผมตั้ง challenge ไว้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมจะแบบว่าไม่ได้เล่นตลอดนะครับทุกคนครับผมจะนับเวลาเฉพาะตอนที่ผมเนี่ยเข้ามาเล่นนั่นเองอ่ะคือผมไม่ได้ คงไม่มีใครมานั่งเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดหรอกเนาะ <laughs> คือน่าจะตายก่อน สามทุ่มสี่สิบแปด นะโอเคผมจะเริ่มเวลานี้นะครับเราต้องไปเก็บประตูก่อนนะครับผมต้องไปเก็บประตูฟาร์มประตูให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับแล้วผมค่อยมาไล่เก็บให้มันเป็น mythic นะครับพอได้ mythic มาปั๊บเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นทีเดียวแล้วกันนะมันจะได้ลุ้นๆหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราไปฟาร์มประตูกันก่อนดีกว่านะครับให้มันได้เยอะที่สุด
A few moments later.
โอเคทุกคนครับหลังจากที่ผมไปนั่งฟาร์ม Demon Portal มานะครับตอนนี้ผมก็ได้ Demon Portal Epic มานะแล้วก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับได้เป็นระดับ rare มาด้วยนะได้มาหลายชุดเลยนะครับสามสิบกว่าชุดนะแล้วก็รวมถึง Epic ด้วยเอ้ยไม่ถึงสามสิบดิประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามชุดนะครับยี่สิบสามชุดเป็นระดับ rare แล้วก็ Epic ได้มาแปดนะฮะโอเค Legendary ได้มาไหมอุ้ยไม่ได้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  Legendary เราไม่ได้มาโอเคนะเดี๋ยวผมจะมาเก็บระดับ rare เนี่ยนะครับให้เป็นระดับ Legend นะครับให้หมดเลยนะครับแล้วก็ระดับ Epic ด้วยนะแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บนะครับระดับ rare ก่อนเนาะแล้วก็ไล่มาเป็น Epic นะครับแล้วก็ไล่ไป Legend นะครับแล้วก็ไล่ไปให้เป็นระดับ Mythic นะครับเป็น Demon Portal Mythic นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงทีเดียวเลยละกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับก็คือตอนนี้ผมนั่งเก็บมาประมาณสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับที่ผมเล่นมาไม่ได้เล่นทั้งวันนะครับทุกคนครับคือถ้าผมว่างอ่ะผมก็จะเข้ามาเล่นนะถ้าผมไม่ได้เล่นแบบแมปอื่นอะไรอย่างนี้
A few moments later.
หลังจากที่ผมไปฟาร์มมานะฮะทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าผมก็มี demon เพิ่มมาเยอะมากนะครับ เป็นระดับ epic เนาะผมเล่นจากระดับ rare ขึ้นมาระดับ epic นะ ใช้เวลาค่อนข้างค่อนข้างแบบนานเหมือนกันนะทุกคน <laughs> แล้วก็มี demon ระดับ legend นะครับ อีก แปด อันนะครับ แต่ mythic ผมไม่เคลื่อนเลยนะ เพราะว่าผมพยายามไล่ตั้งแต่หนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะไล่จาก rare ไป epic ไป legend นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ legend มา แปดอันแล้วแหละนะฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับว่านะครับผมมีประตู mythic อยู่ หก อันนะ ผมจะลองไปเล่นก่อนนะเผื่อผมจะได้ระดับ secret มานะทุกคนนะ คือถ้าผมได้ระดับ secret มาปั๊บคลิปนี้คือ mission complete เลย คือผมไม่ต้องไปนั่งเก็บละ คือผมสามารถไปแบบ secret ต่อไปได้เลยนะฮะทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นระดับ mythic ก่อนนะครับ ประมาณ หก รอบ ถ้า หก รอบผมไม่ได้ปั๊บ ผมก็จะไปฟาร์ม <laughs> ผมก็จะไปนั่งตาแฉะฟาร์มหา legend หา epic อีกเหมือนเดิมนะฮะ ผมต้องนั่งลงประตูเงี้ยแม่งทั้งวันน่ะ โอ้โห นะ คือแบบไม่ได้เล่นตลอดเลยนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไปผมขอมานี่ก่อนนี่ก่อน มา reroll ก่อน มา reroll ก่อน ขอรีหน่อยดิ เดี๋ยวนะผมมีลูกเต๋าไหม ลูกเต๋ามีแปด โซ่ผมมีเปล่าวะ รู้สึกว่าผม โอ้ นี่ไง มีอยู่ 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 ไปได้มาจากไหนวะเนี่ย เออ เก็บตัวนี้ เก็บตัวนี้แล้วก็หมุน มา เฮ้ย B บวก ผมว่าไม่แย่นะ B บวก เฮ้ย หรือว่าผมจะเอาอะไรดีวะ ไม่เอา S เว้ย อือโอเค รู้เรื่อง รอบที่หนึ่งเกลือ ประตูที่สองก็ไม่ drop ครับทุกคน โอเค ไปประตูสามเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะ หลังจากที่ผมลงหา mythic ตอนนี้ผมได้ Demon Potion Secret มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วคือผมได้แบบมาสองอันเลยนะฮะทุกคนครับ หูแล้วดูปีกดิ <laughs> สปิริตผมมีแบบหนึ่งร้อยหกสิบหกโคตรเยอะนะครับ โอ้โห น้ำยา ยี่สิบ กว่าขวดนะฮะ แล้วดู <laughs> โอ้โห โอ้โห เยอะมาก อือหือโอเคทุกคนครับ เราไปลงประตู Secret กันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าระดับ Secret มันโหดหรือเปล่า แต่ผมอะมีน้องคนหนึ่งจะมาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งน้องผมมันมันเวล ยี่สิบหก เองอะเออ แต่ผมว่า Secret ก็ไม่น่าโหดขนาดนั้นไหมเออ ถ้าเราตั้งหลักได้นะฮะ โอเค เราไปหา Secret กันครับ let's go Oh shit The Demon Lord นะครับ พร้อมยังทุกคน พร้อมยัง พร้อมแล้วไปฮะ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ wave ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ จะเข้า wave ที่ ยี่สิบห้า เป็น wave สุดท้ายแล้วนะ เอ้าพูดถึงก็ ยี่สิบสี่ จบแล้วนะครับ ต่อไปขึ้น wave ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ โอ้ สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะได้ตัว Demon Lord แล้วนะฮะ วู้อย่างนี้ต้องเอาไปรีวิวแล้วนะครับ ผมว่ามันชิลอยู่นะเอาจริงนะฮะ แต่ก็แนะนำว่าให้หาเพื่อนมาด้วยก็ดีเนาะทุกคน เพราะว่า บางทีเราเข้าเกมมาเนี่ยคือแบบบางทีอาจจะเป็นแบบอินเทอร์เน็ตอาจจะช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่มั่นใจนะถ้าน้องๆไม่มั่นใจก็หาเพื่อนมาด้วยนะครับให้แบบช่วยกันแบกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออหาคนมาแบกด้วยนะครับเผื่อแบบเน็ตเราแบบมีปัญหาในตอน คือเน็ตเราอาจจะมีปัญหาแบบตอนเข้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างของผมเนี่ยบางทีผมเข้าเกมมาแล้วแบบ map ยังไม่โหลดนะฮะแต่ประเด็นคือมอนมันเดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพอเข้าเกมมาอีกทีนึงก็คือมอนจะแบบเข้าประตูแล้วอะไรอย่างงี้หาเพื่อนมาด้วยนะครับเพื่อนที่เน็ตแรงๆนะเขาจะได้มาช่วยเรานะครับเรียบร้อยฮะบอสตาย ตุยเรียบร้อยฮะวู้ผมได้แล้ว นี่ฮะทุกคนครับ Demon Lord ได้มาแล้วนะฮะโอ้สวยงามมาก นะครับสวยงามโอเคเราไปดูเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ อ๋ออยู่ไหนเนี่ยไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้าอยู่ไหนอะทุกคนนี่ไง ได้มาละ นะฮะ Demon Lord สำเร็จไปด้วยดีนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมหาตัว Secret ไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเจอกัน